สวัสดีครับทุกคน พอกันเมื่อนี้นะครับ อากาศดีเป็นพิเศษนะครับฝนตกตั้งเมื่อคืนนี่ตีสองตีสามมานะครับ ช่วงเช้านี่ก็ยังรินอยู่ แล้วครับจะไป งานดองครับข้างคุมไต่พุ่นนะครับ งานกินงานแต่งงานกันนะครับ ครับ เดี๋ยวนี้ก็ฮอดบริเวณบ้านงานละนะครับ สภาพครับทางเจ้าสาวกำลังเตรียมอาหารการกินอยู่ นะครับก็ไปซองเมืองทางด้านในเพิ่นเฮ็ดหยังกันเนี่ย โอ้แม่ครัวเต็มเลยนะครับช่วงนี้ มีแต่ญาติพี่น้องกันนะครับบ่หาหลายนะครับหาแต่พี่แต่น้องมา ก็อยู่ในกินซุ่มแซวกัน ก็เป็นกำลังใจให้ลูกให้หลาน ไปครับเขาเบิ่งในครัวกันเพิ่นเฮ็ดหยังกันเนี่ย นี่แต่คนหูจักลึงแกนกันทั้งหมดนะครับอยู่นี่ อืม ก็พอดีนะครับตั้งเจ้าบ่าวก็มาฮอดพอดีเดี๋ยวเบิ่งรถอยู่นี่ มาไกลปานใดเนาะเจ้าบ่าวนี่เนาะ คุณละครับได้ยินข่าวว่าทาง อำเภออากาศอำนวยนะครับระยะทางก็ประมาณร้อยกิโลอยู่ละมั้ง อืมอยู่มาเช้าๆเติมนะครับฮอดเช้าปัน นะครับกำลัง รถจอดเพิ่นกำลังลงรถนะครับ เชิญเด้อทางเจ้าบ่าวก็ได้ ทางเจ้าบ่าวมาฮอดแล้วก็กินข้าวกินปลากันก่อนนะครับช่วงนี้นะครับ กินข้าวกินน้ำอิ่มน้ำสำราญแต่ก่อนมีหยังค่อยว่ากันนะครับ มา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  <laughs> พอดีพอดีกำลังหาพระเขา
เอานี่เลย มาไม่ไม่นี่จะไปไม่อยู่ มาเนี่ยโยม
หลายๆก็คนเป็นวัดเป็นว่าเนาะเนี่ยมีลูกเดียว
ว่าผู้ว่าไม่ก็คือว่าของแท้คือกันเนาะ แท้คือว่าสิบกว่าบ้านมาก่อนนี่แต่ห่วงน้ำพุ่นเจ้ายักษ์บ่เห็นนั่นว่าอยู่ ไอ้ไล่เขาคนของเฮา คือเขาหมดละ พวกเองเหมือนเฮานะ
โอ้พี่น้องทางไกลบ่นี่หนองบัวลำพูบ่เนาะนี่เนาะ โอ้มาเด้อนั่งกินข้าวกันเด้อพี่น้องทางไกลก็ได้ นั่งก่อนนั่งก่อน
เออมันมันมันมีมันมันมีมันมีมันมีปนกันไปมันไม่ต้องขึ้นที่เขาอะไรกับเขา
พอหลังจากกินข้าวกินปลาอิ่มน้ำสำราญเรียบร้อยนะครับก็ได้เวลา ได้เลิกได้ยามนะครับแห่เจ้าบ่าวนะครับบัดนี้ทำพิธีแห่เจ้าบ่าวก่อน นะครับ ทำพิธีแห่เจ้าบ่าวเข้ามาเพราะเป็นพิธีนะครับ ซึ่ง ทุกคนออกไปต้อนรับนะครับร่วมขบวนแห่เจ้าบ่าวเข้ามา พอทำพิธีย่างเข้ามาถึงหน้าบ้านนะครับก็จะมีพ่อพราหมณ์นะครับ ผู้ประทำคนทำพิธีถามไทย มาจังใดมาจังใดมาจังใดนะครับ หลังจากหันก็ที่ พอพอพามถามเสร็จทำพิธีพราหมณ์เรียบร้อยก็ที่ มีการล้าง ตีนล้างเท้าให้เจ้าบ่าวนะครับ ตามประเพณีที่ คนอีสานเขาเฮ็ดกันมา หลังจากล้างตีนล้างหยังเรียบร้อยนะครับก็ที่แม่น ต้องผ่านด่านนะครับ ผ่าน ประตูเงินประตูทองที่เขาเจ้าว่านะครับ ตามรูปแบบของ คนอีสานเราเคยปฏิบัติกันมา ไปครับช่วงนี้ก็ ขอติดตามพิธีกรรมต่างๆนำกัน
จำว่าอะไรมันมันเกี่ยวผู้ไม่เด้มันว่า มันแม่นอยู่ที่หนึ่งนั่นแม่นอยู่หรอกเนาะ เว้ยกูระวังว่าแม่นคือกันหรอกเว้ยกูกันหลงหลานสาวคือกันเด้ละเดียวมันคือต้องกูงามแต่สนอก ผัวมัน เอาเอา ห้องละ ห้องห้องให้เมีย เมียที่ห้องให้ผัวจังไดก็ ย่ามเขาคล้องให้ก็ต้องงบ ห้ามลบเด้อ
หลังจากคู่บ่าวสาวนะครับสวมสร้อยสวมแหวนให้กันเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ต่อไปก็จะเป็นหน้าที่ของพ่อพราหมณ์นะครับ พ่อพราหมณ์ก็จะทำพิธีบายศรีสู่ขวัญนะครับ เพื่อให้เพื่อเป็นสิริมงคลให้กับคู่บ่าวสาวนะครับ พอทำพิธีเสร็จพุ่นละครับก็จะได้ผูกคอต่อแขนนะครับ ก็ค่อยจะได้ส่งตัวเจ้าบ่าวเจ้าสาว เข้าหอต่อไปนะครับ นะครับพอเสร็จทางพิธีทางพราหมณ์แล้วนะครับ ต่อไปก็จะเป็นผูกคอต่อแขนให้คู่บ่าวสาวนะครับ ครับต่อไปก็เชิญแขกผู้มาร่วมงานทั้ง
แต่ว่าผมสิเว้าเรียนอันนึงเด้อ
เบิดนะครับผูกแขนให้ คู่บ่าวสาว พ่อเป็นกำลังใจนะครับให้อยู่ดีมีแห้งให้อยู่
ว่าแต่ว่าคันเฮาโจมันก็บ่เป็นได้เครียดเด้ คันโจได้แต่มึงให้ลูกเมียข่อยว่า
ให้สร้างครอบครัวต่อไปนะครับ
บัดมึงเฮ็ดจบ กินนมเมียกูเนาะเนาะกันว่า
ครับ แต่ซึ่ง พิธีกรรม
เฮา
ในการแต่งงานนะครับก็
เฮากินนมหอดเมียเฮาฮอดเอากินขีบเนาะ
ถือว่าเสร็จสมบูรณ์นะครับผูกคอต่อแขนแล้วก็จะส่งเจ้าบ่าวเข้าหอเข้าหยังเรียบร้อยถือว่าเสร็จสิ้น
เฮายังบ่ว่าเนาะ เราก็ฮักลูกเคยฮักคือกันเว้ย
พิธีกรรมทั้ง
เบิ่งเด้อ
ขอพามทั้งอย่างต่างๆเสร็จสับเรียบร้อยนะครับ
บักลาเอ้ยเบิ่งพ่อเฒ่าเด้อพ่อเฒ่ามาเฮ็ดเวียกขนาดเด้
ถือว่า การแต่งงานก็ถือว่าสมบูรณ์นะครับต่อไปก็
เออเฮาก็ไปเฮ็ดซอยเพิ่นคือเก่าหั่นละเฮาบ่ผิดนำเพิ่น
กินข้าวกินน้ำซุ่มแซวกัน
ครับพ่อกับแม่ก็ลำบากคอยครอบลูกครอบเต้าล่ะ
เว้าน่วงเอามวนกันไป ในคลิปนี้ก็ เอาซ้ำนี้นะครับทุกคนนะครับ ต่อไปก็จะได้อำลาพระจากกันนะครับพอกันคลิปต่อไปครับ คลิปนี้ก็ ขอสวัสดีครับทุกคน